เรียบร้อยสิบคำ ตอนนี้เด็กๆทำไมคะ เรียนสมุดกันเลย โรงเรียนบ้านเกาะพิมูลกำแพงเพชรเขตหนึ่งอ่าลูกศิษย์ครูโสภาเอมสิริเรียบร้อยหรือยังคะ เด็กๆบอกเปลี่ยนสมุดแล้วค่ะครูมิ้งขาครูมิ้งขาบอกมาเลยค่ะเฉลยเลยค่ะหนูพร้อมอยู่แล้วค่ะคุณครูอ่ะถ้าพร้อมแล้ว มาเลยค่ะเงยหน้าขึ้น คำที่หนึ่งอ่านเลยนะอ่านให้กระชับและเร็วๆด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า อ่าตรวจห้าคำก่อนตอนนี้ลูกศิษย์คุณครู พร นิพาเหรอคะโรงเรียนวัดศรีสุธารามสมุทรสาครเด็กๆคงจะเฮกันแล้วป่านนี้ว่าหนูเขียนได้อ่านะคะ โรงเรียนบ้านควนเขี้ยมจังหวัดตรัง อ่า ลูกศิษย์คุณครูพิชานะคะ เป็นไงบ้างตอนนี้ เด็กๆก็บอกว่ากำลังตั้งใจเรียนค่ะอ่า เอาล่ะต่อไปเรียบร้อยไหมคะห้าคำเรียบร้อยไปคำที่หกเงยหน้าขึ้น อ่านค่ะคำที่หก คำที่เจ็ด
เตรียมตัว
คำที่แปด คำที่เก้า และคำที่สิบ อ่าตรวจเลยนี่ลูกศิษย์คุณครูทวีศรีนูเดชโรงเรียนบ้านยางสินชัยหนองหาดสปปมคมคแปลว่ามหาสารคามเขตสามนี่บอกว่าตั้งใจเรียนแล้วก็ชอบมากขอบพระคุณค่ะเอาละโรงเรียนใบวันนี้ที่ไม่ได้ทักทายก็อย่ามาโกรธกันนะเพราะว่าส่งกันมาเยอะมากเลยนะคะก็ขอบใจเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะความดีไม่ได้เกิดกับครูมิ้งสิ่งที่ได้ไม่ได้เกิดกับคุณครูสิ่งที่ได้เกิดกับตัวหนูเองและโรงเรียนของหนูเองรวมทั้งโรงเรียนวังไกลกังวลด้วยนะคะอ้าวตอนนี้ข้ามือเธอหน่อยห้องนี้ถ้าไม่ได้สิบลากกระเป๋ากลับบ้านเลยเดี๋ยวนี้ณบัดนาว <laughs> อุ้ยพูดภาษาอังกฤษอีกแล้วไม่บัดนาวก็ได้เดี๋ยวนี้อ่ะยกมือเตรียมพร้อมใครได้ ศูนย์คะแนนอ้าวไม่มีใครหลงกลเลยใครได้สิบคะแนนยกมือโอ้โห โอ้โห มีใครจะต้องลากกระเป๋าออกจากห้อง ดี แอล ที วี สามบ้างไหมคะ มีเหรอคะเอามือลงค่ะใครได้เก้าคะแนนยกมือ ไอ้ยา ถ้าลากคงจะไปหลายคนจังเลยเก้าทำไมคะกี่คนเนี่ยหกนะให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่อ่ะต่อไปนี้ล่ะให้ลากแน่แปดคะแนนยกมือ ไม่มีโอ้พอบอกให้ให้ลากไม่มีแล้วเจ็ดคะแนนยกมืออ๋อ ตะกี้ครูบอกว่าแปดลากเจ็ดไม่ต้องลากดังนั้นเป็นไงได้อยู่ต่อ <laughs> หกคะแนนยกมือไม่มีแล้วห้าห้องนี้มีไหมคะไม่มีปลายทางวังไกลกังวลมีแน่สี่มีไหมคะไม่มีสามสองหนึ่งศูนย์ไม่มีคนที่ได้เจ็ดชื่ออะไรนะฮะ ชื่ออะไรนะคะ ภาสพงษ์แกว่งแกว่งกวานไกว แป่งแกว่งกวานไกวนะคะภาสพงษ์ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะอ่าเพื่อนก็ไปนู่นแล้วไปถึงยะลาแล้วเรายังอยู่มาเลเซียอยู่เลยนะคะรีบเร่งอ่ะไม่เป็นไรปรบมือให้คนเก่งและเด็กๆทุกโรงเรียนที่ตั้งใจเรียนเขียนวันนี้และได้สิบสามชุดค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง happy อ่า happy มีความสุขทุกโรงเรียนเก็บเรื่องราวของเขียนไทยให้เก่งเอ่ยไว้มาดูค่ะวันนี้เรื่องราวที่เราจะเรียนกันคืออะไร นะคะเมื่อวานนี้เราจบไปแล้วนะเรื่องชนิดของคำและหน้าที่ในประโยคเด็กๆทำงานส่งคุณครูแล้วหรือยัง ส่งแล้วนะเมื่อวานนี้เกี่ยวกับหลักภาษาวันนี้เรากลับมาที่มาเรื่องใหม่อีกทออีกหนึ่งทอมาตรฐานการเรียนรู้ทอ ห้าจุดหนึ่ง อยู่ที่ตัวชี้วัดป สามทับหนึ่ง นั่นก็คือบอกว่าระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านวรรณกรรมเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณครูปลายทางขาเวลาครูมิ้งบอกแบบนี้นั่นหมายความว่าวันนี้คุณครูเช็คคะแนนเด็กๆได้เลยในตัวชี้วัดที่ป สามทับหนึ่ง นะคะมาตรฐานการเรียนรู้ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือเรื่อง วรรณกรรมและวรรณคดีนะคะระบุข้อคิดดังนั้นจุดประสงค์ที่จะต้องผ่านจากการเรียนในชั่วโมงนี้และชั่วโมงบ่ายเรามีสองชั่วโมงเรียนเรื่องเดียวกันสองชั่วโมงนั่นก็คือบอกว่านักเรียนบอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านบทร้อยกรองเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขได้เมื่อวานนี้คุณครูสั่งไปแล้วยังคะบอกเด็กๆหรือยังให้ไปอ่านเรื่องโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขมาล่วงหน้าบอกหรือยัง บอกแล้วนะคะโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขอยู่ในหนังสือเล่มนี้อ่าเดี๋ยวมาดูที่วิชวลเดี๋ยวเผื่อเด็กๆบางเรียนอาจจะไม่ได้เรียนเมื่อวานนี้นะคะ อ่ามาที่วิชวลนิดนึงค่ะ ค่ะหนังสือภาษาพาทีนะคะท้ายบทเรื่องธรรมชาติเจ้าเอ๋ยนะคะเป็นการอ่านเสริมนะคะอยู่หน้าที่หนึ่งร้อย แปดสิบสองค่ะเด็กๆนะคะ วังไกลกังวลอ่านมาหรือยังคะอ่านแล้วอ้าวตอนนี้ก่อนที่เราจะอ่านนักเรียนขา มา วันนี้เราเรียนสองชั่วโมงนะเรื่องนี้ไปที่สไลด์ค่ะ คุณครูอยากให้เด็กๆนั้น ได้ร่วมกันร้องเพลงอีกเอาไหมอ่ะ เอาเพลงอะไรคะ ลองทายซิเพลงอะไรที่มันจะมาเกี่ยวกับโลกแสนสวยชีวิตแสนสุขได้อ่ะ อ่าก็เพลงชีวิตสัมพันธ์ไงชอบไม่ชอบ อ่าชอบเอ้ยทำไมชอบเบาจัง ใครไม่ชอบร้องเพลงนี้บ้างยกมือ ไม่มีเลยโอ้โหปลายทางก็บอกเย่ทันทีเด็กๆชอบคุณครูไม่รู้ว่าเด็กๆชอบเพราะอะไร ชอบเพราะอะไรสนุกเหรอคะ สนุกเหรอคะ ชอบเพราะอะไรบอกครูหน่อยให้ชื่นใจหน่อย เพราะอะไรนะ ร้องแล้วมันเป็นยังไง มันมีความสุขมันสุขตรงไหนอ่ะ สุขตรงไหน สุขตรงไหนเออ สุขตรงไหนอ่าสุขตรงไหนสุขที่มันเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติใช่ไหมคะจึงทำให้เรานั้นมีความสุขอ่า ครูก็ชอบกับเพลงนี้ชีวิตสัมพันธ์ที่ให้ร้องเพลงนี้วันนี้เพราะเรื่องราวมันเกี่ยวกับ เพลงนี้หมดเลยอ่ะ ช่วยร้องดังๆวันนี้ครูมิงไม่ร้องละ
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ผูกพันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ประสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี
เรื่องราว ว่าจะไม่ร้องแล้วทนไม่ได้กับความสุขของเพลงนี้
เพียงสามหมื่น และการห่วงหาอาทร
ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระ อ้าว
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น ยังไงที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน ยังไงที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะ
เอามาจากป่าสู่เมือง
มาจากป่าสู่เมืองจากเขา
ทำมือด้วยทำมือด้วยปลายทางก็บอกเขาทำมือเหมือนพี่คาราบาวเลยไปชมคอนเสิร์ตแล้ว
ทะมึงหล่อเลี้ยงผู้คน ในแอ่งคอน
คอนกรีตอ้าวมือด้วยมือ ด้วยชูมือหน่อย อายุสูงสูง หากินวิงวอนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกินเอ้าคน
คนหากินสัตว์หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม คนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ร้องแล้วมันก็มีความสุขเพราะเหมือนได้ไปอยู่บนธรรมชาติที่งดงามเลยทีเดียว ใครจะตัดไม้ทำไมป่าไม่รู้เราช่วยกันปลูกต่อไป
ความสม
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติดินน้ำลมฟ้าอากาศเติมว่าชุบชีวิตชน หมู่ไม้พันอยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ หมู่เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหง ความแห้ง
ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกัน
ที่คนชอบกัน มันอยู่ที่
ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึน
มาจากป่าสู่เมืองจากเขา หล่อเลี้ยงี้
หล่อเล ยงผู้คน
ผู้คน ในใจคน
อย่างนี้เราจึงมาร้องเพลง
ร่ำร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศิวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินวิงวอนเนื้อแม่ลูกอ่อน